อ่ะโอเคนะผู้ข่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะผมวันนี้ก็อยู่ในเกม FIFA Online สี่ นะผมก่อนดูคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะผมมาครับผมวันนี้นะผมผมก็เกิดข้อสงสัยที่ว่า เอ๊ไอแผนพวกนี้นะครับถ้าเกิด ยืดปรับสุดเลย <laughs> มันจะเป็นยังไงนะครับผมผมก็จะมาลองที่แบบว่าแบบปรับแบบแป้งสุดทั้งหมดเลยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าแบบพลิกจักรวาลนะผมบอกเลยนะครับส่งบอลก็ปรับสุดครับเปิดบอลปรับสุดเขาทำตามสุดครับการกดดันก็ปรับเป็นร้อยไปเลยครับบีบพื้นที่ก็ร้อยไปเลยครับ
พลิกจักรวาลนะผมบอกเลยนะครับ
ตามแผนครับทุกอย่างต้องตามแผนครับคุมโซนนะฮะนี่ครับทุกอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์หมดนะ โอเคแล้วผมจะตั้งชื่อแผนนี้ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม Push Ultra ไงครับไปครับผมเราไปลุยแรงกันดีกว่าครับอยากรู้เหมือนกันครับว่าปรับร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็นไงนะผมคลิปหน้าก็จะเป็นคลิปแบบว่าปรับศูนย์เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างงี้นะครับผมปั๊บลุยครับผมนี่ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ <laughs> Push Ultra ต่อเวลาเพื่อนต่อเวลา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  อ่ะ อู้ทีมนี้เอาเรื่องเลยเนี่ย ผมบีเอ็มเอ็มได้ชานด้วยว่ะโอ้ไม่ค่อยไม่ได้เจอนาน มาครับผมแผน Push Ultra นะครับ United States Kingdom อเมริกา Smash มันท่ามันเป็นอย่างงี้วะเฮ้ยโอเว่นโอเว่นข้ารู้เองพิ้วแต่เองไม่ต้องพิ้วขนาดนี้ก็ได้ โอ้โห Push Ultra มันอาจจะหลุดเร็วแข็งแรง กระบะพันแก่ง โอ้โหโอ้โหเอ้าเลย กองหลังกลับมาเร็วโอ้โหกองกองหลังมันมันขึ้นไปอยู่นะครับ คือกองหลังนี่คือแบบว่า อยู่ไม่ค่อยถูกที่ถูกทางเท่าไหร่ <laughs> รู้สึกได้แล้ว เมสซี่โอ้โหเมสซี่เกี่ยวบอลไม่ได้ อยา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 ขอร้อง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  โอ้ยได้อยู่ได้อยู่นะครับแผนร้อยเปอร์เซ็นต์เรายังมีผลอยู่นะครับล้ำหน้าไหมเนี่ย ไม่ล้ำนะสาธุไม่ล้ำเถอะโอ้ไม่ล้ำไม่ล้ำถ้าเกิดล้ำเป่าไปแล้วไม่ล้ำเบียดฟันได้แม่งเลยเอาโรโดเบียดฟันได้ เฮ้ยตบเข้ากลางเอาหูติดเอาเอาเอา โอ้โหบอลแม่งชะงัก บอลแม่งกระดก ไม่ทันเฮ้ยบอลตักบอลกูได้อยู่ ล่างไง นี่ไง ได้อยู่ครับผม เอาติด แผ่นร้อยเปอร์เซ็นต์พุชอัลต้า ไปแล้ว โยกก่อนโอ้โหแม่งรู้ทันโอ้โหแม่งโอ้โหทีมเฮ้ยมึงมึงโหดเกินมึงโหดเกินแล้วมึงโหดเกินไปแล้ว โหดเกินไปแล้วโหดเกินไปแล้วนะโอ้โห แม่งเอ้ยประตูอะไรวะกูตัวน่าจะเป็นทีโบกูตูดเอ้ยกูตัวมาครับผม สลาตันอิบาฮิโมวิชโอ้โหฉลับคาน รัดฟอร์ดครับมงฮะ กระแทกกระแทกกระแทกเออ เอ้าโอ้โหกำลังจะได้อยู่แล้วอาจารย์ ทำไมเองไม่ป่องแต่เนิ่นๆวะตัวไกลนี่แหละฉกบอลไงฉกฉกเป็นงูเลยฉก โยกไง โยกส่ง อืมโอ้โหยิงติดฉลับได้เต็มมุมอยู่คายวอลเกอร์เปิดมุมว่ะเอาเรื่องจัด เออได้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 โอ้โหบอลโอ้โหบอลออกเราอีกแผนร้อยเปอร์เซ็นต์พุทอัลต้านี่มันก็ผมว่าตอนนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะฮะจริงไม่ต้องไปจัดแผนอะไรให้มันวุ่นวายเลอะเทอะนะครับปรับแม่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยขวางโลกต่อมขวางโลกทำงานต่อมขวางโลกทำงาน อือ เออใจเย็นใจเย็นใจเย็นโหทีมนี้มันก็เน้นรวดเร็วเหมือนกันนะครับเนี่ย เฮ้ย แย่แล้วฮะโอ้โหเมนดี้รับกระชอกครับ ยิงตรงแล้วก็ฉอกยิงออกปัดเข้าลูกออกตังพุ่งลูกตุงยืนมองโอ้โหมาเป็นคำคมคมคายเอ้ยทำไมกู พูดผิวอย่างนี้แล้วปั๊บ ชมับ มับ มับได้อยู่ซาลาตันโอ้โหฉลาบิก เฮ้ย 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 <laughs> กูส่งบอลเยอะเกิน จะหลุดอีกแล้วนะบอลจะหลุดอีกแล้วโหกองหลังคือขึ้นไปเยอะมากฮะแผนร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คือแบบ คือมันเล่นกันเหนื่อยนะ คือมันบุกคือมันบุกกันหมดเลยฮะ เอาอีกแล้วนะเอาอีกแล้วนะยิงตัวแล้วก็ฉอกยิงออกปักเข้าลูกออกตะปูลูกตุงยืนมอง โอ้ยขับคมคมคาย ไปครับผมฟันเอ้ยไม่ใช่ฟันได้จะบอกว่าฟันได้ เอ้า ขอร้องอย่าโดนโอ้โหแม่งส่งกลับคือหลัง จิตใจทำด้วยอะไรเหตุใดจึงไม่รักกันโอ้โหแม่งเลี้ยงเฮ้ยมึงจะเลี้ยงไปไหนอ่ะเออเบนดี้โอ้โหดีนะเมื่อกี้ไม่รับกระชอกถ้าเกิดเมื่อกี้รับกระชอกก็มีขายทิ้งเลยรับง่ายจัดเลยรับกระชอก ไปครับโรนัลโดมาแล้วครับโรนัลโดครับ เลี้ยงครับจดจดจ้องจ้องครับโยกหนึ่งทีไงคืนไงโอ้โหโอ้โหสลาตันกูง้างตีนส้นตีนรอแล้วแม่งเมยไม่ได้ยิน นะครับเรามีโอกาสแก้ตัวอยู่ครับเพิ่งนำแค่หนึ่งประตูต่อศูนย์ยังจะได้อยู่ชิมิชิมิ โยกหลอกอีกทีนึง โยก solo queue ไง Solo Leveling ไงโอ้โห แม่งเอ้ยน่าจะกดปั่นว่ะ ปั๊บ นี่ไงโอ้โหฉลับได้อยู่ฮะ เปิดโลกทัศน์แห่งความสมดุลโอ้โหขอหน่อยเหอะหนึ่งประตูเนี่ย ขอหน่อยนะโอ้โหบุกก็บุกตั้งเยอะจบไม่คมอีกแล้วเหรอ จบไม่คมเหรอโอ้ย เซ็งเซ็งซีดเลยฮะ ไปครับผมวันนี้ครับ โอ้โหใครเบียดอะไรอ่ะ นี่ไงเบียดเหรอ โอ้โหปลายมือ อืมอาริซอนเบเกอร์ ยี่ห้อรองเท้าวะไม่ใช่ เต็มหัวไปดิโอ้โหเมื่อขนาดโกโหออกไปแล้วยังหม่งไม่โดน โอ้โหดูดิ ส่งยังติดโอ้โหแม่งเพเซในตำนาน อือ ได้อยู่ ได้อยู่ฮะ ได้อยู่ฮะผมเต็มข้อฮะโอ้โหอาริซอน เฮ้ย หักข้อแล้วนะ โหแม่งไอซอนแม่งของดีว่ะ อืมโอ้โหกองหลังเขาเป็นกระจุกครับ นี่ไง เอ้า เฮ้ยทำไมกูมีตัวไม่คมเลยกูต้องเก็บตังค์ซื้อแฮร์รี่เคนแล้วมั้งเนี่ยกูถึงจะคมเนี่ย อืม โอ้โห โดนส้นตีนมันอีก โอ้ไอ้นี่แม่งเอ้ยเล่นถ่วงดิ โอ้โหดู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 ไอ้เฮ้ยแม่งกูเซ็งเลยกูเจอผู้เล่นอย่างนี้ เออมึงมีสิทธิ์ถ่วงก็ลงมึงอะอ่ะเต็มที่เลย เอาเต็มที่เลยเอา เอาเอาเอา อ่ะกูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยอ่ะตามสบายอ่ะ ที่บอกกูบุกมาอ่ะ กูปล่อยจอยแล้วไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย เอาบุกมาบุกมาเอาเอา เอาเอาไปเลยเอา เต็มที่ เต็มที่เต็มที่เพื่อน เลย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 เอาเอาเออเอาเลยเอาเลยเออเอาเลยเออเออเอาเลยเอาเลย เต็มที่ เออจบจบ แม่ง อย่างเซ็งเลยกูเจอผู้เล่นอย่างนี้ นี่นี่นี่ดูดูดูความกลัวของคนนะ <laughs> ดูดูความกลัวของคนนะฮะดูฮะ <laughs> โอ้ยบังหามเอ้ยแรงก็ แรงมึงกับกูก็ยังอยู่โกน่ะมึงไม่ต้องถ่วงหรอกเพื่อน แรง Challenger Champion ว่าไปอย่างนะกูจะไม่ว่าอะไรเลยนะ ป้าบไปแล้วว่าไงวันนี้ฟันได้เจอหลอก นี่ไงถ่วงเหรอ ถ่วงเหรอถ่วงเหรอฮะฮะมึงถ่วงเหรอ อืม เจอสั่งสอนซะหน่อยถ่วงอย่างนี้ถ่วงอย่างนี้เขาเรียกว่าโลกฮะคนที่ถ่วงบอลคนที่โลกครับจำไว้ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวโดนอีกลูกเดี๋ยวโดนอีกลูกครับ อืมต่อบอลเหรอขี้ต่อบอลเดี๋ยวกูต่อบ้าง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกูต่อบ้างแล้วมึงจะร้องนะ กูบอกเลยโอ้แม่งทีมจากด้านหลังเว้ย เออมาเว้ยมาเว้ยมาเว้ยเอ้ยดีดูดูรีบบุกใหญ่เลยดูรีบบุกใหญ่เลย <laughs> ไม่ต่อบอลแบบเมื่อกี้แล้วเหรอ ไม่ต่อบอลแบบเมื่อกี้แล้วเหรอฮะเอ้ยบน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  โอ้โหเรียบร้อยนะครับผม โอ้โห ถือว่าแผนนี้ก็ใช้ได้อยู่นะครับ แผนนี้แบบว่าเต็มหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์แผนพุทธอัลต้านะครับผมก็เจอเจอเด็กต่อบอลไปฮะสุดท้ายก็เสมอครับผมผมบอกแล้วว่าคนที่ต่อบอลคือคนที่โลกฮะ โอเคถ้าผมสำหรับใครชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะผมแล้วใครที่คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะผมโอเคนะผมไปเจอกันใหม่รอบหน้าครับบ๊ายบายอยากเล่นเกมอะไรบอกได้นะครับเจอกันครับ